คำว่าสเก็ตได้จากเกมเราเดิมกลับมากับ PDN ตอนนี้กับ One Piece Rush คือผมค่อนข้างที่จะมีความเสียใจนิดนึงคลิปนี้อาจจะเริ่มต้นมาโดยการที่แบบ มีความดราม่านิดหน่อยนะครับเพราะว่า รู้สึกก็เสียดายมากๆตรงที่ ผมไปอ่านในคอมเมนต์ล่าสุดที่ผมได้ลงคลิปโอทามะนะครับแล้วทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมได้แจกรหัสไปประมาณสามรหัสแล้วมันมีรหัสแบบ ห้าพัน เพชรอะที่มันมีมูลค่าค่อนข้างแพงมากนะครับ เออ แต่ผลปรากฏว่าน้องคนนั้นคอมเมนต์บอกว่าเข้าไปทั้งหมดแล้วเพชรมันเหลือศูนย์หมดเลยนะครับก็เท่ากับว่ารหัสดองทั้งหมดมันก็จะเสียไปใช่ไหมครับมันก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้แต่ว่ามันก็มีตัวละคร อี เอ็กซ์ อะไรเงี้ยบางทีมันจะมีแบบว่าเศษที่เหลือค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยถามว่าผมผมเสียดายไหมคือก็มีความเสียดายเออแล้วผมตั้งใจให้ ผมก็คิดว่าถ้าหากว่า เราให้ไปแล้วแล้วแบบเงินมันเสียหรือสูญหายไปเลยอ่ะเออแบบมันสลายไปเลยไม่มีใครได้อย่างเงี้ยผมก็ว่าจะยุติการแจกนะครับเออ พูดตรงๆว่า ผมจะเลิกแจกรหัสดองเพชรเกม One Piece Bounty Rush แล้วนะครับผม เออถ้าหากว่ามันยังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอยู่นะเพราะผมผมก็พยายามพูดพยายามเตือนทุกคลิปว่ามันเป็นของระบบ Android ใช่ไหมมันไม่ใช่ของ iOS อะไรเงี้ยแล้วแบบคนที่เป็น iOS อะเด็กน้อยที่เป็น iOS หรือว่าไม่ไม่รู้ว่า แกล้งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนาะไม่รู้ว่าเด็กน้อยแกล้งหรือว่าผู้ใหญ่แกล้งผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าหากว่าอยากได้ iOS ก็มันมันมันเริ่มต้นเพียงสิบบาทอะมันก็มีโอกาสได้เออแต่ว่าตอนเนี้ย พูดตรงๆว่า หลายคนน่าจะสามารถซื้อได้แล้วแล้วผมก็รู้สึกโกรธทางซอมบี้รัฐมากๆด้วยนะครับคือผมอะเสียตังค์ไปใช่ไหมตอนนั้นที่ผมให้น้องปลาเติมสองอ่างเปามาแล้วก็ โดนไปประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้ว มันเสือกลดราคาไงเนี่ย เข้ามาดูสิ นึกออกไหม ดูดิ รหัสดองเพชรระบบ Android ตั้งแต่ สี่พัน ถึง ห้าพัน เพชรจากปกติ สามพัน แม่งเหลือ สองร้อย แล้วการันตี ห้าพัน เพชรมึงแค่ สี่ร้อย บาทมึงจะบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
เฮ้ย โอ้โหพูดแล้วก็วิบเลยครับผมนะแล้วประเด็นคือแค่หกร้อยห้าสิบนะครับผมนะเป็นสุ่มเศษ หนึ่งพันหกร้อย จนถึง สองพันหนึ่งร้อย อีตาบ้า กูเลยยอมใจจริงๆนะครับผมนะเออแล้วก็เป็นเรื่องของนี่เลยครับผมนะแค่เก้าร้อยบาทการันตี อี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องดูดีๆว่าอันไหนเป็นเรื่องของระบบ Android อันไหนเป็นเรื่องของระบบ iOS นะถ้า iOS ก็เป็นพวก iPhone อะไรอย่างงี้แต่ถ้าเป็น Android ก็เป็นพวก Samsung อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวิธีการดูระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยผมว่า น้องๆเจ็ดแปดขวบก็น่าจะรู้ดีนะครับผมนะคงคงน่าจะแบบน่าจะไม่ไม่รู้ขนาดนั้นมั้งเออคือต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมอ่าเนี่ย iOS ที่เขียนว่า Apple Store อะไรเงี้ยนะครับผมนะหรือ search Google ดูก็ได้ว่าโทรศัพท์ของฉันเนี่ยเออยี่ห้อนี้มันเป็นระบบปฏิบัติการอะไรอะไรเงี้ยจะได้แบบเวลาผมแจกรหัสแล้วรหัสมันจะได้ไม่ต้องเสียเปล่าอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกเสียดายนะพูดตรงๆนะครับผมโอเคสิบบาทนะครับผมนะอ่ะครั้งนี้ผมกดไปห้าสิบเลยเออแล้วผมก็ได้มาสองรหัสอ่ะรอบนี้ผมกดไปห้าทีก็คือห้าสิบบาท อ่ะครั้งที่แล้วกดห้าร้อยก็คือกดห้าสิบครั้งก็เสียห้าร้อยอันเนี้ย ถ้าผมกดห้าสิบปุ๊บผมเกลือหมดเท่ากับว่าผมบอดนะครับผมนะโอเค แล้วถ้าผมกดไปอีกห้าสิบอ่ะเออห้าสิบบาทนะครับผมนะไปอีกซิงกี้ฮังปอ ร้อยหนึ่งเฮ้ย ยังไม่ได้ครับผมนะอ่ะไปอีกสัก ห้าละกันนะผมนะเอาไปซิงกี้ฮังเบ้เข้ามาครับผมนะอีกเออเท่ากับผมเสียไปเท่าไหร่ครับผมนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะได้มาหนึ่งรหัสทำการก๊อปปี้มาเลยครับผมนะโอเคคือผมเติมไปทั้งหมด สองพัน บาทนะตอนนี้ก็คือเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วการเติมมันเติมได้สองระบบก็คืออั่งเปากับโอธนาคารใช่ไหมโอธนาคารก็คือเป็นแบบ ไอ้สลิปของธนาคารมันต้องมี คิว อาร์ code ด้วยอะไรเงี้ยบีเว็บโซก็มีนะแล้วก็ว่ารีเจนก็มี ไอ้แบ็คโคเวอร์เอ็มเนี่ยว่าจะทำหลายทีไม่ได้ทำสักทีไม่ได้เริ่มสักทีนะเอออยากอยากลองดูมากเลยผมชอบมากเลยนะเดี๋ยวผมก็มาลองอันนี้อีกสักสองรหัสละกันนะครับผมนะ ผมคือผมอะอยากจะแจกแบบสักห้ารหัสอะไรอย่างงี้นะถ้าพูดกันตรงๆนะครับ เอออยากแจกห้ารหัส หรือว่าแจกแบบ สิบรหัสเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าดูตอนนี้ดิราคาแม่งถูกมากนะครับผมนะแค่สองร้อยบาทนะครับผมนะแล้วแม่งได้รหัส สี่พัน เพชรแล้วมาแชร์ดีทีหนวดดำสองปีกำลังมาผมลงคลิปนี้ไปมาแชร์ดีทีอาจจะกำลังอาจจะมาแล้วก็ได้นะครับผมนะพูดตรงๆนะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่มีรหัสที่จะเข้าเล่นนะครับผมมาดูรหัสแรกก่อนดีกว่าที่เราได้นะครับผมนะโอเคมาเอาเป็นรหัสหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อนละกันนะครับผมนะมาดูกันว่า เราจะได้เป็นกี่เพชรนะครับก็คือ สี่พัน เพชร แม่งหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยยังไงคุ้มอยู่แล้วเปล่าวะ ใช่ไหม สี่พัน เพชรอะ ร้อยห้าสิบก็คืออิ่มอยู่แล้วอะนะครับผมนะเออเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการลดเทศกาลปีใหม่นะจากที่ไปดูหน้าเพจมานะครับแล้วหน้าเพจตอนเนี้ยก็เกิดเหตุการณ์แบบผมกัน มาได้ แตกไปดิ ฮะ
ชุดนอนกูอะ
อ๋อชุดนอนหนู โอ้ยไอ้เชี่ยห้าพันเพชรแตกดับแรกแค่ร้อยห้าสิบบาทครับผมนะมึงมาครับผมนะโอเคก็ตัวละครที่มีนะครับผมนะก็คือจะเป็นเรื่องของ ต่างๆนานาธรรมดานะเอ้ยมีมีจัชครับผมจัดอุ้ยแล้วก็เป็นนามะสตั๊กเบลแปดสิบอันนี้คือเล่นได้นะครับผมนามะนะครับผมนะแล้วก็เป็นจัชครับผมนะอุ้ยอีเดโอแปดสิบแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะอีเดโอแต่จัชเล่นได้แน่นอนนะครับผมนะนามะสตั๊กเมลก็ยังพอเล่นไหวอยู่นะครับผมนะแต่ก็ตัวละครต่างๆนานาก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะอันนี้เออแล้วเสร็จว้าย ไอ้เนี่ย เศษสองพันสาม ปวดหัวเลยเฮียเมื่อกี้กรี๊ดทีเดียว หูแล้วแม่งมีลูฟี่เกียร์สี่ลูฟี่สองปีทำเหรียญได้โซโลทำเหรียญได้โซโลทำเหรียญทำเหรียญได้อีกฮานุกิจิทำเหรียญทำเหรียญอีก ซันจิอีกหนึ่งครับผมนะซันจิ Royal Wedding อีกหนึ่งครับผมนะโอ้โหเยอะตัวละครอย่างเยอะมันก็มากินเบมาอีกสองเลนลี่หนุ่มมาอีกโดฟาหนุ่มมาอีกเฮ้ย ร้อยห้าสิบได้ขนาดนี้ อีสัตว์ ครับผมนะขออนุญาตหยาบนิดนึงเหอะครับผมนะเออถ้าใครสนใจอยากจะกดเป็นเรื่องของรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทมีเกลือมันแล้วแต่ดวงนะอันนี้พูดก่อนเลยเดี๋ยวกดลิงก์ด้านล่าง description นี้ได้เลยและรหัสนี้ผมขออนุญาตไม่แจกเพราะว่าผมยังไม่มีรหัสที่จะเล่นนะครับผมนะอ่ะส่วนรหัสต่อไปเนี่ยสองร้อยบาทอีกสองรหัสนะครับผมนะผมก็จะขออนุญาตเปิดท้ายคลิปแล้วกันเหมือนเดิมนะครับเพื่อเดี๋ยวจะไว้แจกอีกนะครับอันนี้เออง่ายๆหุ้ยตอนนี้มันมีเป็นเรื่องของยูทัชคิชมาครับผมนะกับเจ้ารอจังครับผมอันนี้เออถือว่าเป็นจัดเลยครับผมนะอ่ะตัวละครที่ผมจะเปิดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนี่เลยครับโคสกิโมโนสเกะครับผมนะกับเรือคุกิวครับผมหรือว่าอารามากินั่นเองศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือพลเรือเอกเรือคุกิวนี่เออแม่งบินมาวาโนะแบบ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 คอปเตอร์ไม้ไผ่ แล้วแบบว่าโรโลไบร เออโชกุนแห่งวาโนะคนนี้ปัจจุบันนะเออเป็นคนปัจจุบันนะก็คือโคสกิโมโนสเกะลูกชายของโคสกิโอดันนั่นเองนะครับผมที่พี่สาวเขาค่อนข้างที่จะสวยมากครับฮิโยริจังนะนี้เออหรือว่าโคมุราสกิอันนี้อ่ะถ้าเขาพร้อมแล้วมาดูกันดีกว่าครับผมเป็นเรื่องของโชว์ drop rate ครับผมก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะออกมานะครับผมเป็น critical ถ้าเขาพร้อมแล้วไม่ขออะไรมากเรียวคุกิวจะเป็นสายวิ่งส่วนโมโนสเกะเนี่ยครับผมนะก็คือจะเป็นเรื่องของอ่าสายโล่แดงนะครับผมนะไอเจ้าโคสกิโมโนสเกะเนี่ยร่างกายของมันโตมาเนี่ยหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกับโคสกิโอเด้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนะครับขนาดว่าโดนกระโดดถีบหน้าไปแล้วเนี่ยหนึ่งทีเนี่ยก็ยังว่าโอ๊ยเจ็บจังเลยคือมันแข็งแกร่งไงเข้าใจปะแต่สมองมันอาจจะยังเป็นเด็กเพราะว่ามันโดนไอ้เจ้าชิโนบุจังใช่ไหมครับผมนะให้มันอายุเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าผมก็ลืมละครับแต่ผมยังไม่ได้อ่านต่อจากภาคเอ็กเฮดเลยนะเออตั้งแต่จบวาโนะมาแล้วผมก็ได้รู้เรื่องราวของโลกภายนอกนิดหน่อยแต่คือไม่ได้อ่านต่อเลยผมรอให้แบบว่าเหมือนเป็นรางวัลชีวิตของผมอ่ะเออถ้าผมแบบเคลียร์งานเสร็จอะไรเงี้ยผมก็จะไปนั่งอ่านครับผมนะเออ mission ของผมนะครับอ่าเดี๋ยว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 ว่าจะเริ่มเริ่มเริ่มอ่านปีหน้าแล้วอะไรเงี้ยให้เป็นรางวัลชีวิตของปีนี้ที่เราอดทนสู้งานเหนื่อยงานมาครับผมนะกับเกลือไปสองดาบก่อนนะเฮ้ย ทำไมมันเป็นการ์ดดำอ่ะ เฮ้ยการ์ดดำมาร้อยสี่สิบหรอ หุ้ยร้อยเจ็ดสิบมันกดทีละเท่าไหร่วะน่ะ มันกดทีละสามสิบ เฮ้ยแต่กูกดไปสองทีเองนะ กูกดไปแค่สองทีอะ ทำไมร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เฮ้ยตอนต้นคลิปมันเป็นยังไงผมไม่ได้สังเกตการ์ดดำนะครับผมนะคือ point มันมีอยู่แล้วหรือยังไงครับผมนะนี่เออนะครับเป็นเรื่องของสมบัติดำมากับธงดำมาเท่ากับบอร์ดสามอันนี้และครั้งที่สี่ครับผมนะกิปปั๊บตามาบอร์ด ครั้งที่ห้าไปจากที่รักมาเป็นปึ๊บสมบัติขาวและสกิปปั๊บตาไปบอร์ดอีกแล้วครั้งที่หกไปจากที่รักจ๋าขอมาสามหน่อแล้วสมบัติทองมาเป็นเรื่องของสามสอง จี อาร์ กระทงแดงอย่างนี้กระโดดมาปักธงใช้แดงเป็นภูสีแดงอย่างนี้เท่ากับว่ามีโอกาสได้สาม สอง หนึ่งสกิปปั๊บตามาโป้งเกโคโมเรียขี้เปียกครับผมนะโอ้โห ยังไม่มา เฮ้ยวัยรุ่นชีวิตดักกิงชิงบิงเอฟเอสครับผมนะมา
อะไรเหรอ
ฮะ
ว่าสุ่มอะไรอยู่เหรอ
สุ่มเรียวคู่กิวกับโคสกิโมโนสเกะทีละ
อ๋ออ๋อ
พร้อมไหมที่รัก เบาะเข้ามาเฮ้ยเอออย่างเงี้ยถึงจะมันหน่อยครับผมนะเออนั่นแหละกูขออย่างกันหนึ่งได้ไหมเออสามสองจีอาร์เยี่ยม ถ้าได้อย่างกันหนึ่งแปลว่ารักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะเชฟป้าป้าน่ารักไหมพี่เป็นภูสีป๊อกเข้ามาเรียบร้อยมีหนึ่งตัวหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะเป็นตัวละครระดับตำนาน Regeneration อันนี้สกิปปั๊บเต้มาอีกหนึ่งตัวคือกลายเป็นโคสกิโมโมโนสเกะใช่ไหม เย้ โชกุนแห่งแคว้นวะโคสกิโมโมโนสุเกะซึมาชมโอ้โหฟันดาบโลกือครับผมนะนี่โคตรเต้ครับผมนี้ สุดจัดครับผมนะโปกมาสายโล่ เฮ้ย อินาซึมะตัวแถม นี่มือกันไกล เขาบอกว่าอินาซึมะเนี่ย กันไกรเขาสามารถตัดได้ทุกอย่างตัดแม้ได้แม้กระทั่งหินไคโรเซกิโอ้โหมึงโกงมากนะอีสัตว์เอ๋ยนี่สัตว์ในที่นี้ไม่ใช่คำหยาบเพราะว่าสัตว์ที่รุดสุดที่รักนอคิมินาโตะเฮียอะไรเล่นอะไรเล่นอยู่คนเดียว ฮะ แหวะครับผมนางป้าบอกแหวะครับผมนะโอเค แค่นี้กูก็หอบแล้วครับผมนะมาถ้าพร้อมแล้วไป ถ้าพร้อมแล้วจริงเป้งเป้เจ้เขาให้เรียบร้อยบอสเดี่ยวโว้ และจังหวะนี้มากลายเป็นสกึบอือไอ้เชี่ยการดำออกแล้วเนี่ยทำเล่นไปนะ เนี่ยการดำมาแล้วอ่ะเท่ากับขอเรียกคุกกิวหนึ่งตัวได้ไหม เรียกคุกกิวหนึ่งตัวและทีนี้คือเราเลิกกันแค่นี้พอ อย่าได้โคสกิโมโนสเกะแค่นี้แหละครับผมนะถ้าหากว่าพร้อมแล้ว ขอให้เป็นสายวิ่งใช่ไหมชิคกี้พายโอ้โห ซ้ำเฉยครับผมนะน้ำตากูจะไหล ไอ้เชี่ยเกือบร้องไห้เนี่ย เฮ้ยกูร้องไห้ได้นะเว้ยเอาจริงๆวัยรุ่น เพชรแม่งมีสีเก้าเก้าเก้าเฮียอย่างเท่ เออ สามสองป่ะเออ เรียกคุกกิวมาอีกหนึ่งนะไก่ ขอหน่อยเถอะสิงกรีหังเปี้ยโอเคหนึ่งตัวมา
手も足も出せねえぞ。
海賊の格が違うんだ。
ใครอ่ะ มึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย
มิสเตอร์คอคได
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเป็นอะไร
เอ้าเฮ้ยอะไร
เป็นอะไร เฮ้ยเป็นอะไร
อะไร
ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีนะ ระวังหน่อยล่ะ
สงครามสุดยอดครับผมนะก็คือเขาเรียกว่า ปาเคเซอร์ก็อกไดครับผมนะหรือว่ามิสเตอร์ซีโร่ของเราที่มีบทบาทในสงครามมารีนฟอร์ดค่อนข้างเยอะเพราะว่าได้ช่วยเอสแบบหืมเท่มากนะครับผมนะแต่ละฉากของเขาผม skip ปั๊บนะเฮ้ย โมโนสเกะกูแปดสิบซะงั้นน่ะ ไอ้เหี้ย โอ้โหสุดยอดมากอือหือเหี้ยกลิ่นอย่างแรงอ่ะไม่ได้ทาโรออนมานี้นะครับผมนะปึ๊บเลยอ่ะเมื่อกี้ เออ ไม่น่าใช่ว่ะใครว่าคาราสึโอ้โหอีกาดำ คณะปฏิวัติคาราสึจังครับผมนะโอ้ยที่รักมาเร็วไป ได้เวลาละ
กูอีกแล้ว
เออ
เป็นแม่งทุกคลิปเลย
ถ้าพร้อมแล้วน้องปลาสเกาเลยปี้มา ไปครับ ขอเน้นๆครับฟืบเข้าไปเต็มปอดครับผมเป็นไง เป็นไงบ้างที่รักหอมปะ
ไปสัตว์มันติดจมูกกูเพิ่งอาบน้ำอ่ะแล้วก็เป็นเฮียมันชอบอาบน้ำทุกคลิปเลยเฮียพูดถึงอะ
ก็มึงอาบน้ำเชี่ยในเวลานี้กว่าคลิปเวลานี้เฮ้ยเฮ้ยที่รัก ที่รัก อุ้ย ไอ้เหี้ยมึนหัวที่รักเลย เชี่ยมาเฉยอารามากิโลคือครับผมนะฟรากลีฮาวโอ้โหโคตรเต้ครับผมหูเขียวด้วยไอ้เหี้ยแล้วเวลากูทำกิน skill กูจะทำยังไงเนี่ย ตัวแม่งลอยเลยเหี้ยอ่ะสมมติกูแท็กเรียคุกิวปอกตัวลอย เรียคุกิวกูลอยจิ้วหนิวเลยครับผมนะเออมา ไปครับสองตัวเปล่าว้ายเหี้ยเหี้ย โอดังมาหนึ่งเรียคุกิวมาหนึ่ง ไอ้เหี้ยผมผมนึกว่าเป็นโอเด้งหน้าเหมือนโอเด้งมาเหมือนพ่อนะโคตรเหมือนโอเด้งเลยนะ หน้าไม่เหมือนพ่อไปเลยอ่ะขอบคุณมากครับผมที่น้องปลาทำให้ได้เรียคุกิวมาแล้วเราแก้แค้นเรียคุกิวแล้วครับผมนะอ่าแต่เราขอเรียคุกิวอีกตัวได้ไหมนี่หมาแล้วครับผมโลโลโนอาโซโลของน้องปลาตัวนี้ อันนี้พี่ให้
โอเด้งโอเด้งหรอช่างอะไรช่างไอ้ที่ต่อสึกพ่อลูก
ไอโชว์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 หน่อยดิโชว์กล้องหน่อยดิ
พ่อลูกช่าง
เออน้องปลาเขาเป็นคนชอบโซโลนะครับผมโซโลใจเกเรตอนที่เอ่อจะโดนประหารนะครับแล้วก็ฟันมีดโลกาเข้าไปที่ปราสาทโลกือกระจุยกระจายผ่าครึ่งเลยนะนี่นะ อ่ะมาให้รักอีกทีนึงไหม พี่ให้โอกาสหนูไป
ให้โอกาสอะไรกูได้ไปแล้ว
ป่ากูให้ช่วยกูให้ช่วย วิ่งกดใหม่เองเลยเหรอ
เออ
มันเป็นสูตรเหรอที่รัก
เปล่า
เชียร์โคตรเต้ กูเดินถอยหลังมานี่เลย เฮ้ยที่รักสองสองเจีย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงวะ อีกทีอีกตัวอ่ะแปดสิบแล้วพอไปอ่ะ
โอ้ยมันไม่ได้แล้วเธอ
แปดสิบแล้วกูพัก แปดสิบแล้วกูพัก อีกถ้าอีกทีนึงได้นี่คือแบบกูให้มึงตบทิ้งเลยได้โมโนสเกะไม่นับ
เนี่ยทงดำและแห้ง
มึงรีบไปที่รักมึงโกรธใครมาไหมเนี่ยเฮียอ๋อมึงอยากตบกูอ่ะกูให้อีกทีได้ตบแต่ถ้าไม่ได้คือโดนกูตบเอาปะ
ใช่
เอาไหม เอาไหมเล่นปะ
นะ
เอาอ่ะ
เอา
ดูไฟเอาวะ
เนี่ยแบนมันอย่างนี้ไปแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะได้เห็นปะ
เอามายอมไหมยอมไหมเอามามาหันหันไปหันไปหันไป
ยอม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  ยอม ยอมยอม
ขออนุญาตนะคะขอโทษนะอย่าไม่ไม่ตกคืนนะ
เบาๆ ไม่คืน
ไม่ตก ไม่ตกคืนแต่ปล่อยคืน เหรอ
เอาใช่ไง คือมึงบอกไม่ให้ตบคืน
ไอ้สัส
เพราะว่าต่อยกี่เลย
มึงจะเจาะยางทำเหี้ยเนี่ยกูยิ่งปวดแขนอยู่ที่รักไอ้สัส เฮ้ย
มันดำอ่ะเธอ
ไปมีสิทธิ์
ขออีกสามรอบ
มีสิทธิ์อ่ะอีกสาม อีกสามเนี่ยถ้าได้สองตัวนะกูให้มึงสองหมัด
โอ้ยไม่เอาเอาตังค์ดีกว่า
อ่าให้สองหมัดอ่ะกูให้มึงห้าร้อยบาทเลย เฮ้ยถอนถอนคำพูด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 ถอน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  ถอนคำพูดถอนถอนถอนกูถอนโอ้โหไอ้เหี้ย อุ้ยไอสัตว์ไม่ได้เรียนคุกกิวนะเก้าสิบตอนนี้โมโนสเกะเก้าสิบแล้วการ์ดดำมาหนึ่งแล้วนะอ่ะ
ก็เดี๋ยว
เออไปรับเลยไปรับการ์ดดำเลยแล้วพอก็ได้อ่ะแค่นี้พักก็ได้อ่ะ การ์ดดำแล้วพักไปอ่ะไป กดเลย โอเคแค่นี้พอละอดห้าร้อย
ไม่เกี่ยว
อ่ะข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลยเดี๋ยวคุกกิววะ โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะการ์ดดำการันตีอยู่แล้วแปดสิบ อีกสองทีโอกาสคุณมีแค่สองทีเท่านั้นนะ ห้าร้อยบาทนะแต่ถ้าไม่ได้คือห้าร้อยไม่ได้โมฆะนะ โอเคไหมถ้าไม่ได้คือโมฆะนะเพราะมันเปลืองละ โอ้โหเสียวไปเว้ยเฮีย
โอ้ยขาวจั๊วะเลย
ไปเลยอันนี้ไม่ได้แน่นอน มา
ครั้งสุดท้ายละ
อย่าท้องอย่าท้องอย่าได้อย่าได้อย่าได้
<laughs> เป็นไงล่ะ โอ้ย
วิ
กระโปกเลยที่รัก
สบายใจ สบายใจกูบอกเลยเนี่ยสบายกูอ่ะเฮ้ยรักเบิ้ลเนาะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ครั้งที่สี่สงสัยเลยพวกนี้ไม่อยากให้กูเสียตังค์ <laughs> เออ
โทรศัพท์อยู่ที่กู
ฮะ
โทรศัพท์อยู่ที่กู
มันไม่เกี่ยวที่รักเพราะว่ามันมันเกินสี่ครั้ง
ไม่เกี่ยวกูได้เร็วกูกี้กูก็คือจบ
เอาไอ้เหี้ย มันเอาทั้งขึ้นทั้งล่องเลยเด็กคนนี้กับผมนะเออนะก็เท่ากับว่าโมโนสเกะของเราเนี่ยอยู่ที่เป็นเลเวลเก้าสิบนะครับแล้วก็รีฮุกิวของเราแปดสิบห้ามันทำให้เวลเวลร้อยได้เลยนะนะผมพูดตรงแล้วถามว่าในตัวละครมันมี item อะไรบ้างนะครับผมนะอ่ะไปดูที่ item กันเลยดีกว่า item มันก็คือหูย boost สอง boost สองเนี่ยสามารถใช้ได้เอ่อหนึ่งตัวนะเออใช้ทำ boost ได้หนึ่งตัวยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะ boost แล้วก็ดับ boost หนึ่งก็ทำได้หนึ่งตัวแน่นอนแต่ก็คือเอาไปเล่นกิจกรรมกิจกรรมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำ boost ได้สบายๆนะนี้เออแล้วก็มีการ์ดดำเฮ้ยการ์ดดำของอะไรมนุษย์เงือก อีหยังวะกูโคตรงงเลยครับผมโอ้ยไอเศษเนี่ยกูมันมันตรงเศษอะเศษมันโคตรมันครับผมนะเออหุ้ยเหรียญเฮียอะไรอะ หูเหรียญโจรสิบสี่สี่อันอีบ้าเอ้ย หุยอีเหี้ยโจรสิบแปดสองพ่อมึงตายเหรอ เฮ้ยเหรียญโจรสิบแปดสองเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแม่งหลุดจัดวัยรุ่น เฮ้ยหลุดจริงหลุดจริงเฮ้ยมีเพชรอีก เอามีเพชรอีกแค่ร้อยกว่าเพชรเองเหรอวะ ถือว่าไม่ให้เท่าไหร่นะอันนี้โอเคไปรหัสที่สองของเรานะครับผมนะที่ผมได้ทำการ ซื้อมาสองร้อยบาทมาดูว่าจะได้กี่เพชรกันนะครับผมมาหัวสอง เออสองร้อยบาท ห้าพันเพชร หลุดจัดวัยรุ่น โอ้โหเศษอีกสี่สิบ รับเพลินๆไอ้เหี้ย โอ้โหเศษทองสี่ร้อยฮัลโหล เฮียสอนกูเล่นด้วยวัยรุ่น ตัวละครมีอะไรบ้าง โอ้โหตัวละครแม่งมีอย่างเยอะดูดิเกียร์สี่อีก โหโอโรบิโรบินจัง โอ้โหห้าพันเพชร เชี่ยเหวอเลย เหวอจริง ซึ่งใครได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมนะนี้เออรหัสที่สองของเรานะครับผมนะอ่าไป กำหนดไปครับผมนะเออนี่ยืนยันเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของรหัสที่สามนะครับ ไป ขอเน้นๆแล้วกันนะครับผมนะ สองร้อยบาทขอเน้นๆไปเรื่องพี่ขอเน้นๆ หมด โอ้ยเฮียสี่พันเจ็ดไอ้สักกูเห็นแล้วมึงหลอกตากูไม่ได้หรอกครับผมนะเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้หรอกเธอเออ อุ้ยเศษเก้าร้อยเฮ้ยเศษสี่ร้อยเก้าสิบไม่ใช่เก้าร้อยนะพูดผิดครับผมนะ
เพลงอะไรวะ
เชี่ยเออเพลงอะไรไม่รู้ผมผมแต่งเองนะไอเพลงเหมือนกันนะครับผมเออเขาว่าสายตามหลอกกันไม่ได้เอออันนี้อันนี้คือโบนะรหัสนี้คือมีเพชรแต่ว่าเอาไปกด อี เอ็กซ์ ได้มันๆนะครับผมนะอ่ะรับมาอีกโอ้โหใครได้ไปคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าได้ครับผมขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้ด้วยนะครับผมนี่เออถือว่าตึงจัดเลยนะจากใจจริงนี่เอาไปเลยครับไป อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสิ่งสำคัญขอขอบคุณมากๆจากใจจริงแค่ดูจบเพลงคนกดไลค์ subscribe ในกระหมายความว่าผมเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมเรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครั้งนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย Chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and macaroni, chilling with my homie, chicken wing, chicken wing, hot dog and bologna, hot dog and macaroni, chilling with my homie, chicken wing, chicken wing, hot dog and macaroni, I can make a name and a ballerina. ห้าม ทำไมเนี่ยฮะ เหนื่อย กูทำทำไม